มาดูประวัติเมืองโอ๊คแลนด์กันค่ะ เมืองโอ๊คแลนด์เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดและมีประชากรมากที่สุดในนิวซีแลนด์ ตั้งอยู่ระหว่างอ่าวไวเตมาตาและอ่าวมานูเกา เป็นศูนย์กลางธุรกิจและอุตสาหกรรมของประเทศ เป็นเมืองท่าที่สำคัญและเป็นเมืองแห่งการเล่นเรือใบ และยังเป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาติ จึงเปรียบเสมือนเมืองหน้าด่านแห่งเกาะเหนือ มาดูรูปเมืองโอ๊คแลนด์กันค่ะ เมืองโอ๊คแลนด์เป็นหนึ่งสถานที่ที่ยอดนิยมในการท่องเที่ยว มีอากาศที่ดี บรรยากาศสบายๆ เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยค่ะ
เรามาดูการเดินทางไปเมืองโอ๊คแลนด์กันค่ะ การเดินทางไปเมืองโอ๊คแลนด์ กรุงเทพห่างจากเมืองโอ๊คแลนด์ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาบินประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยว โอ๊คแลนด์สกายทาวเวอร์ เป็นสกายทาวเวอร์ที่ตั้งเด่นใจกลางเมืองโอ๊คแลนด์ ซึ่งเปรียบเหมือนสัญลักษณ์ของเมืองโอ๊คแลนด์ มีความสูงจากพื้นดิน สามร้อยยี่สิบแปด เมตร ขึ้นไปชั้นบนสุดจะเป็นจุดชมวิวที่เห็นทัศนียภาพของเมืองโอ๊คแลนด์ได้ไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตร และยังมีสกายวอล์คให้เดินชมวิวนอกหอคอยที่มีความสูง สองร้อย เมตรอีกด้วยนะคะ
ภูมิประเทศเมืองโอ๊คแลนด์ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเนินเขาสูง ต่ำสลับกับป่าฝนเขียวขจี มีปล่องภูเขาไฟอายุหลายร้อยล้านปี โดยเฉพาะในอ่าวเฮารากิ และยังมีอ่างจอดเรือที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกใต้ ชื่อเวสต์เฮเวนมารีนา
ภูมิอากาศเมืองโอ๊คแลนด์ ภูมิอากาศของเมืองโอ๊คแลนด์นั้นเป็นแบบกึ่งเขตร้อน ได้รับอิทธิพลมาจากการตั้งอยู่ใกล้ชิดกับพื้นที่ชายฝั่งทางตะวันตกและตะวันออก จึงทำให้มีฤดูร้อนที่อบอุ่นชื้น มีฤดูหนาวที่ไม่หนาวจัด ฤดูร้อนจะเริ่มขึ้นในช่วงคริสต์มาสไปจนถึงเดือนมีนาคม และฤดูหนาวจะอยู่ในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม อันประกอบด้วยลม ฝน และพายุลูกเห็บในบางโอกาส
ภัยพิบัติที่มักเกิดขึ้นบ่อยในโอ๊คแลนด์ โอ๊คแลนด์เกิดอุทกภัยหรือน้ำท่วมบ่อย เนื่องจากมีฝนตกหนัก
อาชีพ ช่างประปา ช่างซ่อมแก๊ส ช่างระบายน้ำ ในเมืองโอ๊คแลนด์เป็นอาชีพที่ขาดแคลนมาก โดยเฉพาะช่างที่เชี่ยวชาญเรื่องการติดตั้งประปาฉุกเฉิน หรือการก่อสร้างขนาดใหญ่ ความขาดแคลนนี้แหละที่ทำให้อาชีพเหล่านี้เป็นที่ต้องการมากค่ะ